三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอ้ซาตานโลกธาตุไปดิ กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่าน นะครับที่มาในวันนี้ พบกับ Channel Artornative กันอีกครั้ง ฝากกดไลค์กดติดตาม จะได้ไหม ถ้าไม่กด แล้วจะเสียใจ <laughs> สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผม คุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative นั่นเองนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างยกเว้น dislike แล้วกันนะ ไอ้บ้าไอ้เวรนะครับผมนะ อย่ากด dislike เลยนะเว้ย โอเคเพื่อนครับ โอเคคลิปนี้มาจัดไปนะครับผมสำหรับตัวละครที่แม่งโคตรเก่งหนึ่งตัวละครที่หลายคนอาจจะไม่รู้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ ผมไม่เห็นมันอยู่ในสายตาเลยนะครับผมแต่ว่าพอซื้อไอดีนี้มาก็ดันมีหนึ่งตัวละครที่แม่งโคตรเก่งนะครับผมนะ จริงเหรอวะ ไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ตัวละครนั้นเป็นใครโรเจอร์แบบไม่ใช่นะครับ เป็นตัวนี้นี่นี่กดกด แรปนี่เป็นไงโคตรเท่เลยใส่เหรียญพร้อมเล่น นั่นก็คือ โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ Douglas Bullet Stampede เป็นตัวละครที่โคตร rare นะครับผมตัว rare มาก rare แบบ rare แบบมึงอย่า rare เลยนะครับผมแต่มันแรงจริงนะมันแรงจริงนะพวกตัวละคร Stampede เนี่ยมันไม่มาแล้วนะ มันเล่นมันเมื่อก่อนมันเล่นสนุกนะเอาจริง นะครับผมแล้วดูเหรียญดูเหรียญเขานะครับผมเยอะมากนะ เออคือแบบมันมันเหมือนนักบินอะตอนนี้มันเหมือนนักบินนะครับผมแล้วก็นี่มีเหรียญมีมีอะไร จี เอฟ นะครับผมนะมี จี เอฟ ย่อมาจากอะไรไม่แน่ใจแล้วก็มีนี่ศูนย์เก้านะครับผมมันคืออะไรวะเดี๋ยวผมก็จำไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็มีเหรียญที่ข้างบนด้วยนะครับนี่ข้างบนคือตรงนี้นี่นี่นี่เป็นไง มันเหมือนมันเป็นทหารเลยแต่มันไม่ใช่นะครับผมแล้วมันเหมือนเป็นนักบินอ่ะ เออนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผลปีศาจของเขาสามารถรวมร่างกับสิ่งของได้เว้ยเออนะครับรวมร่างกับรถถังอะไรอย่างเงี้ยรวมร่างถ้าใน Stampede เหมือนรวมร่างกับตัวเรือ อะไรสักอย่างใหญ่ๆนะครับผมนะเออเรือดำน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเฮ้ยนี่คุณเป็นพวกเดียวกันไหมเนี่ยเออคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> โคตรเท่เลยครับแล้วเขามีเหรียญผู้กล้าหาญด้วยนะครับไปรบในสงครามเวียดนามมานะครับผมนะเขาถึงได้เหรียญนี้มา <laughs> มันคือเหรียญเออเหรียญความโหดนะครับผม ไอเลยแซวมากเกินไปผมไม่รีวิวแล้วกันนะตัวละครนี้ผมเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมนะ skill คือค่อนข้างเถื่อนอยู่นะเออนะผมหมัดฮาคิแล้วก็มีช่วยลบให้หายไปในหมัดเดียวแล้วกันนะครับผมนี่เป็นคำพูดของเขาที่แบบสุดยอดแต่ท่าแม่งไม่สุดเลยวะนะครับผมเออคุณสมบัติตัวละครที่มันน่าจะโหดที่สุดของเขาก็คือไม่มีนะครับผมอย่าไปดูเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นตัวละครนี้ให้ดูอย่างสุดความสามารถนะครับผมอันดับที่สูงสุดที่ผ่านมาสามร้อยอ่ะเดี๋ยวผมขอดูดิขอดูหน่อยดิตอนนี้ผมติดอันดับสิบเอ็ดไอ้บ้าไม่มีใครเล่นเลย <laughs> โอ้มีมีแสนกว่าผมติดอันดับสิบเอ็ดอย่างนี้ดูดิผมไปเล่นมาเนี่ยหน่อยหนึ่งนะครับผมนะคือแม่งแบบ อย่าหาทำเลยเพื่อน เอส เอส นี่คนด่าแน่นอนนะครับผมเออนะครับผมโอเคเพื่อนๆไปดูกันดีกว่านะครับ ในมีพูดด้วยไปดูดีกว่าว่าเขาเก่งแค่ไหนนะครับผมโอเคไปชมกันเลยครับ
ช่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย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  บ่อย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  บ่อยบ่อย บ่อย
รึบมาแล้วบูเรตนะครับผมบอกเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนะ ไม่แน่ใจว่าจะ ทำคอนเทนต์นี้ดีหรือเปล่านะครับมัดโลกาไป อืมหลบได้ไม่เป็นไร แล้วใช้ skill หนึ่งใส่ผม ยังโดนนะเนี่ย ยังอุตส่าห์โดนนะเนี่ยโอเคครับ อืม อืม อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน นี่ไงกระเด็นออกไปดิรออะไร โอเคสวย เอ้ยระวังระวัง ตายครับผมสวยเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเรามันมันมันบวกไม่ได้นะตัวเนี้ยมัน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 เข้าไปบวกน่าจะแพ้นะครับ เซนโงคุมาวะ โอ้ยพระพุทธองค์มา เกือบเกือบเกือบ โอเคกับตันคิด หลบดีๆก่อนใจเย็น เห็นบูเลตวิ่งเข้าใส่เลยนะเห็นบูเลตวิ่งเข้าใส่เลยนะมัดโลกาไปดิโอ้เศร้าอ่ะมียามาโตะอีกแม่งเฮ้ยสุดยอด อืม นี่โดนไปดิโอ้โหตายนะครับผมมันมันค่อนข้างเล่นยากเลยนะ โอ้โหเอาตรงนะแม่งถ่วงเลยอะ แม่งถ่วงเพื่อนจัดๆเลยอะ <laughs> นี่เลยเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้ตาย มาอีกทีไหม ไม่ไหวละโอ้โหมียามาโตะด้วย อืมยามาโตะอ่ะโอ้โหโดนไปเยอะอยู่ อืมแตกสองไปดิ รออะไรเพื่อน เจ๊เจ๊เจ๊เเลยเลยเลยพระพุทธองค์พระพุทธองค์ผิดด้านพระพุทธองค์ผิดด้านไม่โดนหรอกเออเอาดิ <laughs> ไอ้ลบ ไม่ไหวแล้วจะตายเอา กันไว้เพื่อน กันไว้เพื่อนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้กันได้ป่าวะโล่น่าจะได้นะ โอเคโอเคเออโรจ้าแม่งโหดว่ะใช้ได้ว่ะ เออ เอาวะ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 ผมมาช่วยแล้วเพื่อนผมมาช่วยแล้วเพื่อนอืมนั่น เออมัดโอ้มันช้านะครับผมมันช้า ต่อยไปดิต่อยไปดิโอ้โหคิดเกือบแตกเรียบร้อยครับผม กดตกใจไป ฟึบโอเคเรามีเอ่อโดฟา มีอาคาแบกนะครับผม พอไหวอยู่ คือ skill มันโดนยากมากนะมันต้องใช้แบบต้องใช้ทักษะการการโดนมากๆนะครับ โอเค ผมรอก่อนรอก่อน ผมรอก่อนใจเย็น อืมใจเย็นนะใจเย็นต้องอยู่ข้างอาคาไว้ อยู่ข้างอาคาไว้ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอาครา โอ้โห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 ไม่ดีละไม่ดีละอย่างเงี้ย เอ้ยมันจริงเลยวันไหนเนี่ยอุ้ยเพื่อนโดนว่ะ เออเพื่อนโดนเพื่อนโดนเฮ้ย หลบก่อน อืม อืมยังโดนโดนเบาโดนเบาอืมโดนไปดิ อุ้ย สองพันไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มถ้าเลือดเยอะไม่ล้มนะครับผม ถ้าเลือดเยอะไม่ล้มนะ อืม โดนดอกก็สามพันไปดิเออโดนป่าวะเมื่อกี้ใครวะ อุ้ยเพื่อนเพื่อนโหดเพื่อนโหด เพื่อนโหดจัดเพื่อนโหดจัด เรารอก่อนใจเย็น
お前はもう死んでいる。
อะไรแล้วใครโดแตกไปดิเออหมัดโลกาทมิน เอาดีเอาดีเอาดีเยอะๆไม่ทันไม่ทันเพื่อนไม่ทันไม่ทันไม่ทันเพื่อนตายโอ้โหผมหลบแล้วนะเมื่อกี้จริงผมผมว่าผมหลบได้นะโอเคครับผมตัวถ่วงแห่งโลกามาแล้ว อืมโดนดักโดนดัก โดนดักตรงนั้นโดนดักตรงนี้ เออจะมาโตะเหรอเกือบแตกไปดิ เอาเรื่องมาล่ะ เอาเรื่องมาล่ะอย่ามาตวยอย่ามาตวยเหรอหมื่นกว่า รู้เรื่อง เอาดิผมก็ยึดตรงนี้ก่อนใจเย็น อะไรอะโดฟาก็ได้โดฟาก็ได้โดฟาได้หมดโดฟาได้หมด โดฟาได้หมดเออไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอุ้ยแต่ถึกอยู่นะครับผมถึกอยู่ถึกอยู่แต่เขาแต่เขาอาจจะเวลน้อยนะจะเวลน้อยอยู่ อุ้ย สวยแล้วไง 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 ย เอาดิอุ้ยโคตรถึก โคตรถึก ถึกโลกาไปดิเออถึกจริงเป็นไง ถึกเจ๋งเจ๋งถึกจริงถึกจริงผมต่อยกับคุณได้ทั้งวันเออวันเดียววันเดียวพอเล่นวันเดียวไอ้ตัวเนี้ย <laughs> พออืมเฮลแล้ว อืมโดนไปดิจะเคาน์เตอร์ใครโอเคยึดไป ขออีกธงได้ไหม เออขออีกธงหนึ่งแต้มจะได้ไม่น่าเกลียด แต้มจะได้ไม่น่า โอ้มันโถ่เว้ย sorry baby อือหือ แรปหน้าบึ้งใส่ มีเพื่อนหน้าบึ้งใส่ด้วย เออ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 ยึดก่อนนะครับผมมีแต่ตัวยากๆทั้งนั้น มีแต่ตัวยากๆมีแต่ตัวโหดๆโอเคผมยืนกันธงให้ก่อนใจเย็น โอ้เพื่อนโหดเพื่อนโหดเพื่อนโหดจริงผมเจอโรเจอร์ไม่น่าไหวนะอุ้ยอุ้ยเอาวะเอาวะเอาวะขอได้ปะขอได้ปะเออโอ้ยสวยงามโอ้ยนึกว่าได้ ผมฆ่าเลลี่ก่อนนะครับ ฆ่าเลลี่ก่อนใจเย็น อืม มัดโลกาไปก่อนเบาๆเอ้ยเออ เอาดิฆ่าตัวที่อ่อนแอที่สุดในโลกาไปชาร์จชาร์จชาร์จอืม <laughs> มันหาจังหวะดอทเอามาไงเพื่อน เพื่อนมาไงเนี่ยเพื่อนโดดมาจากไหนเนี่ย ดีๆเพื่อนเล่นดีๆเพื่อนเล่นดีๆผมกันธงให้ฮ่าฮ่า เฮ้ยโรเจอร์แตกแล้วนี่หว่าโรเจอร์แตกผมไม่ค่อยกลัวอาคานะครับผมตัวนี้นะเฉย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 เขาเรียกว่าเฉยเฉย เฉยเฉยเลยนี่ไงหกพันไปนะครับผมผมจะไม่ buff เท่านั้นเองนะถ้าถ้า buff ถ้า buff attack นี่น่าจะโหดอยู่นะครับ อืมเออเออเออเพื่อนช่วยสวย ใครวะใครช่วยวะโอ้สเน็กแมนนะครับผมนะร่างสเน็กคือมึนสเน็กคือแมน สวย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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชกหมัดเดียวหมัดเดียวเสียวทั้งคืนหมัดเดียวเสียวทั้งคืน อืม หมัดเดียวโอ้โหผมจะกด skill จะโดนนี่มันตายไปเนี่ย เออเออเฮ้ยลบอืมฉีก ฉีกหนีเออไม่ได้นะครับผมเพื่อนลาด โอเคโอเคโอเคได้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  เฮ้ยมันอมตะวะเนี่ยอมตะมันถอยก่อนอืมเราเป็นแบบ จริงๆเราอยากรวมร่างได้นะรวมร่างรวมร่างกับตึกได้ไหมรวมเดี๋ยวรวมร่างก่อนตึงแม่งรวมไม่ได้ว่ะทุเรศว่ะ <laughs> มันเป็นผลรวมร่างนะไอตัวเนี้ยมันมันโหดนะครับผม เดี๋ยวผมรอนิดนึงโอ้โหเพื่อนแตกเอาไงวะเนี่ยเดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้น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  ตรงนู้นก่อนเอาตรงนู้นก่อนใจเย็นใจเย็นตรงนู้นก่อนใจเย็นเอ้ยมันยึดมันยึดมันยึดเยอะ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 อืมเอาดิ โอ้โหผมยังโดนอีกเหรอวะฮะ เออโอเคเพื่อนสวย อารูบิด้าตาย แม่งภูมิใจจังวะฆ่าลูบิด้าได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นเฮ้ย เฮ้ยตรงนู้นไม่ดีละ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 เออเด้ เด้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  เอ้าตายเพื่อนเพื่อนช่วยเลยเฮ้ย ช่วยเลยแล้วสุดท้ายสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพื่อนเพื่อนจะแพ้เพื่อนจะแพ้เพื่อนจะตายเพื่อนจะตายเออเพื่อนจะตายใจเย็นใจเย็นใครโดน มึงจะยึดอะไรนักหนาเนี่ยหาพอได้แล้ว ยึดอยู่นั่นแหละ เออสวยงามครับผมชนะไป sorry baby yo what's up <laughs> เบสแบทแมนเอออย่าหาทำนะครับตัวนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยนะครับสำหรับผมแม่งเล่นยากยากนะครับมันต่อยโดนช้าไปหน่อยนะเออนะครับบูเลตนั่นเองนะครับผมสแตมปีดสแตมปีดดักลาสบูเลตหรือผู้สืบทอดนะครับผมอะไรของมันสักอย่างนะปีศาจอะไรสักอย่างเนี่ยคือเก่งมากๆไม่ใช่เก่งมากๆทุยนะครับผมนะคือเล่นยากมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ในใน meta เก่าผมว่าเขาค่อนข้างเล่นง่ายแต่เดี๋ยวนี้ศัตรูมันแบบ skill มันพลิ้วไหวดั่งสายลมนะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวละครนี้นะครับทำกลายเป็นตัว sup ดีกว่านะครับผมนะแต่ก็ถือว่ามันมันก็เล่นสนุกแหละแต่อยู่ใน rank ล่างๆน่าจะไหวนะครับผม rank บนๆนี่หนักนี้ rank ล่างๆแม่งเจอโรเจอร์เยอะนะครับผมโดนปาดเลเวลแปดสิบแม่งแตกหมดอะ แต่เจออาคาไม่กลัวนะถึกอยู่ถึก <laughs> นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。